กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ FILMSAIZING วันนี้ผมก็จะเอาเจ้าหมูแดงของเราไปอาบน้ำนะครับค่อนข้างที่จะ เปื้อนเลย เจ้า CBR ห้าสิบ ของเราหรือเจ้าหมูแดงนั่นแหละตั้งชื่อให้ละหมูแดงหมูแดง คือแม่งฝุ่นเยอะมากดูดิ ไอ้เหี้ยโคตรเปื้อนเลยต้องเอาไปอาบน้ำซะหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปทริปเขาค้อกันนะครับทุกคนรอติดตามได้เลย จะเป็นทริปแรกของ ของเจ้า หมูแดงของเราเฮ้ยใช่ทริปแรกป่าวะ อ่าทริปที่สองแล้วกันเพราะว่าทริปแรกทาง Honda Big Wing เขาพาไปมาแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อ GoPro เนาะเออไปทริปที่สองแล้วกัน เอาเป็นว่าทริปแรกแล้วกันที่ได้ดูไปอ่าอะไรนะที่ได้อัดแล้วก็พูดคุยไปพร้อมกับคนดูเนาะเป็นทริปแรกแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มี GoPro ก็ไม่นับไปเนาะ อันนี้ก็เป็นทริปแรกของเรานะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะไป เขาค้อ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะไปเรา เอาเจ้าหมูแดงของเราไปอาบน้ำกันก่อนนิดนึงนะ ขอวอร์มหน่อย โอ้ คือมันแรงนะเอาจริงแต่ตัวพันแรงกว่า ตามพวกพี่เขาไม่ทันแน่เลย แต่เขาบอกว่าขับกันชิวๆนะไปทริป เออนั่นแหละเดี๋ยวเอา เจ้าหมูแดงของเราไปอาบน้ำซะหน่อย ยังไม่ได้กินข้าวด้วยเพิ่งตื่นนะครับ เดี๋ยวหาข้าวแวะกินก่อนแล้วกัน ในวันที่ฉันนั้นไม่มีเธอ วอร์มยางก็หน่อย วอร์มยาง อาบน้ำแล้วบอกว่าจะใหม่นะจ๊ะ ไม่รู้ร้านล้างรถเปิดหรือเปล่าร้านที่เราจะไปอ่ะขอให้เปิดแล้วกัน ตุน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  ยังไม่เคยขี่ขึ้นเขาเลยนะ จะค่อยๆไปแล้วกัน ค่อยๆค่อยๆกระตืบกระตืบ ในวันที่ฉันนั้นไม่มีเธอ ฉันเองก็ยังไม่มีใคร ต่อให้ต้องเหงา จะกรู บรรยากาศวันนี้โคตรร้อนเลย เปลี่ยนถุงมือใส่แล้วนะทุกคน ถุงมือหนังมันบีบมือมากทำให้กำคลัตช์หรือว่ากำคันเร่งไม่ค่อย ไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่ผมก็เลยต้องกลับมาใช้อันเก่า เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ ซื้อใหม่อีกแล้วเหรอ ขอนี้ กดตังค์ก่อนแล้วกัน ไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว เดี๋ยวขอกดตังค์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน ฉัน โอ้โหไฟแดงไอ้เหี้ย ปุ๊บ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  แล้วดูทางดิ โหโดนรถสิบล้อเหยียบจัดอะ อิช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  จากข้างพี่เขา อึ๊บอึ๊บโห ไอ้เหี้ยแม่งปลอกแขนมันกัน เอส ยู วี นะเว้ยที่สั่งมาแล้วทำไมมันร้อนแค่ปลอกแขนวะตรงเสื้อไม่ร้อนเลยเสื้อเราเป็นสีขาวนะปลอกแขนสีดำ ร้อนชิบหาย โคตรร้อนตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยว ชากังลาวเฮ้ย พี่แกไปจอดไหนวะอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ สูตรดั้งเดิม พี่แกเขาจะไปจอดไหนวะ โหโคตรร้อนแขนนะตอนเนี้ย แดดแม่งร้อนจัด โอ้ฟาก ร้อนเชี่ยเลยสงสัยต้องหาปลอกแขนสีขาวมาใส่แล้วแหละ ไม่ไหว ร้านข้าวจะเปิดไหมวะ ร้านประจำ โอ้ อาจจะเปิดก็ได้มั้ง โอ้โห โหแม่งมีตลาดด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยไปกินที่ร้านล้างรถดีกว่ามันไม่มีที่จอดอะ ไปกินที่ร้านล้างรถแล้วกันมันมีอยู่ร้านหนึ่งนะครับพอได้อยู่ แต่ประเด็นคือถ้าร้านล้างรถไม่เปิดนี่จบเลยนะ หรือเราจะกินก๋วยเตี๋ยวดีล่ะ เสียงดังยิ่งหายรถเราอะ เสียงโคตรดัง นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเปิดอยู่ กินข้าวดีกว่าอยากกินข้าวอ่ะ Go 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 โว้โว้ ลดความเร็วนะจ๊ะ ตุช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  ตืดตืดตืดก่อสร้างจบว่ะ ในวันในวันในวันกูร้องเพลงเดิมสามสี่รอบเลย เฮ้ยร้านล้างรถเปิดเว้ย แต่ร้านข้าวปิดไอ้เหี้ย โอเค เข้าเซเว่นต้องเข้าแล้วแหละ สงสัยเราจะได้เดินไปกินข้าวเซเว่นวะ ใจวันที่ฉันไม่มีเธอ โหร้านข้าวปิดซะด้วยนะจ๊ะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอเคถึงร้านล้างรถละ ขออนุญาต ล้างรถก่อนนะท่านผู้ชม แล้วก็ไปกินข้าวด้วย เดี๋ยวบอกให้พี่เขาล้างก่อน โอ้แดดร้อนเหี้ย ดูสภาพดิ ดูสภาพก่อนล้างนะกล้องกวาดอยู่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย กล้องกวาดอยู่มั้ง หวังว่ามันจะไม่ตัดนะไอ้เหี้ยอากาศโคตรร้อนเลย ดูดูสภาพโหเหี้ยแม่งไม่ได้ล้าง เหี้ยจริงๆเฮ้ยรถเราจอดตรงนี้ว่ะพี่เขามาจอดให้อ่ะ เทเกิน โอเคตอนนี้เราก็ ล้างรถเป็นที่เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟู่ ก็จะได้ประมาณนี้ ใหม่ขึ้นเยอะเลยนะ กล้องเป็นไงบ้างวะ เช็ด โคตรใหม่อ่ะเพราะใหม่เพราะแสงแดดแน่เลย เมื่อกี้เราจอดตากแดดไว้ พี่เขาขยับมาจอดตรงนี้ให้เลยอ่ะแล้วเราจะลงไงเนี่ย เฉยแม่งลืมเอากุญแจออกมาจากถุงมือ ไป กลับบ้านกัน เจ้าหมูแดงของเราก็ได้ อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วไป ไปแซดกัน ห้าสิบบาทเองนะล้างรถโคตรถูก ล้างรถ ที่อื่น อาจจะแพงกว่านี้ แต่ที่นี่ห้าสิบบาท เพราะว่าผมล้างแบบ ล้างอ่าล้างโฟมอ่ะล้างโฟมแล้วก็เช็ดแห้งเฉยๆนะไม่ได้แว็กไม่ได้อะไรมันก็เลยถูก ห้าสิบบาทพี่เขาคิดแค่ห้าสิบบาท โคตรถูกเลยครับท่านผู้ชม โหโคตรร้อนเลยบอก พี่เขามาจอดตากแดดให้นะ ใหม่ขึ้นเยอะเลยค่อยดูเป็นรถหน่อย เดี๋ยวเราไป ขี่รถเล่นกันแล้วกลับบ้าน ปึ๊บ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  แดดคือแบบ พร้อมเผาอ่ะบอกเลย ไม่อยากจะนึกถึงวันไปทริปพรุ่งนี้นะว่าจะร้อนขนาดไหนแต่เราน่าจะออกเช้านะ ไม่ได้เช้ามาก โหเมื่อกี้ก็ร้านข้าวก็ปิด ไปหากินข้าวก่อนดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหอันนี้ทางเขาซ่อมทาง ไม่เนียนตาซะเลย ไปครับ ไปแซดกัน ซ้อมซ้อมซ้อมออกทริปก่อน ลื่นไหมเนี่ย โหตดดังบรึกกูดึง วอร์มยางซะหน่อย ปรุบปรุบปรุบ แต่แดดร้อนๆแบบนี้วอร์มยางแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วนะ อ๋อ โคตรร้อนเลย สดใสลมช่วยเพชร โอ้โคตรแรง ถุงมือนี้โคตรโคตรดีอ่ะมันไม่บีบมือเหมือนถุงมือหนังของเรานะ ถุงมือหนังของเรานี่บีบมือแตกเลย บีบซะมือชาเลยอ่ะเออ นั่นแหละ โอ้ ซ้อมเทโค้งอ่ะ โอ้ เออเออทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เอาไงลุงเอาไงลุง โหดีนะเรามาช้าถ้ามาเร็วนี่ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ โห โคตรลั่น แดดโคตรร้อน ให้มันได้อย่างนี้สิวะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเอาหมูแดงมาอาบน้ำแล้วก็ขี่รถเล่นกันนิดหน่อย เจอกันใหม่นะครับทุกคนคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน